Hi คุณตุลแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี สามสิบสี่จุดหนึ่ง ชาวลัคนาราศีตุลนะคะผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลในช่วงลูปครึ่งหลังของกุมภาหกสี่กันดีกว่าว่า พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีตุลที่มีคนคุยดูอยู่ in relationship มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ ในเดือนแห่งความรักนี้ คุณจะมีทรงพลังงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบแรกคุณเลยนะ ตัวแทน ว้าว Strength เป็นสาย strong จ้ะ no สน no care หรือเปล่า ไปต่อ พลังงานดูเป็นชาวตุลดีจังเลย Ace of Cups เกิดอะไรขึ้น มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรอ หรือเริ่มต้นคุยกับใครบางคน ไอ้ยะ หกถ้วย ห้าถ้วย หกถ้วยนะคะ เออ มีการมาของใครบางคนแหละ ชาวตุล สี่ดาบ ทำไมคุณตุลดูแบบ ดูนิ่งมากเลย เขาคือใครอ่ะ เจ็ดไม้เท้า คนที่คุณเคยบล็อก เคยนิ่ง เคยหาย เคยเทเหรอ คนที่มีนิสัยของความเป็นเด็ก Page of Cups อ่า หรือจะมีเด็กมาขายขนมจีบจ๊ะ ชาวตุลไปต่อเลยนะ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย มีการ เอ่อ ขยับขยายเรื่องพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลนะ ห้าเหรียญ หกเหรียญ แม่นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ say hello say hi มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานของคนเก่าๆนะคะ คนที่คุณเคยบล็อก นะคะ เคยเท เคยหายกันไป เคยห่างกันไป คนที่เคยไม่ชัดเจน คนที่เคยคบแบบคาบลูกคาบดอก Queen of Wands แต่ดูชาวตุลก็ดูนิ่งนะ ดูไม่ได้แบบ กระดิกระดาดีใจอะไรอย่างนั้นนะคะ ดู สามถ้วยนี่ไง มันเคยเป็นรักสามเศร้า เคยเป็นเราสามคน เคยเป็นลักษณะของคุณตุลอาจจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน มีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์กับคนคนนี้ แล้วทำให้คุณตุลแบบ ออกมานะคะ ก่อนหน้านี้นะ มีการกลับมาจริงๆอ่ะสี่ไม้เท้า และโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็น่าจะมีนะคะ นี่คือพลังงานของชาวตุลที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วหรือ อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในเดือนนี้นะคะ ในครึ่งหลังนี้ แล้วก็ Prince of Coins เช็คต่อ Princess of Arrows กลับมาแล้วคุณตุลก็ดูแบบ ดูแบบ มีมาดอะนะ ดูนิ่งดู ดูไม่ได้พูดแบบเวลคัมอะไรมากนะคะ Queen of Staves ก็ยังมีพลังงานของอะไรที่มี มากกว่าสองคนในความสัมพันธ์อยู่ดี ประการแรกนะ มีการกลับมาของใครบางคนนะคะ โดยเฉพาะคนเก่าๆ พลังงานที่หนึ่ง พลังงานที่สอง มีการเข้ามาของใครบางคน และ น่าจะเป็นคนที่เขาอาจจะเคยแต่งงานแล้ว แล้วดูคุณตุลไม่ค่อยไว้วางใจเขาเท่าไหร่ หรือการกลับมาของคนคนนั้น คนคนนั้นอาจจะเคยผ่านกระบวนการแต่งงานมาแล้ว แล้วอาจจะเคยไม่ชัดเจนกับคุณตุลมาก่อนหน้านั้นนะคะ เคยมีการบล็อก เคยมีการห่างหายและไม่พูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ พลังงานจะทรงประมาณนี้นะ ยังดูว่า คุณตุลยังดูไม่ เขาไม่ได้รับความไว้วางใจจากจากชาวตุลนะคะ แล้วก็ ในกรณีกลับกันคุณคุณตุลอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคนคนนี้ได้ แล้ว อาจจะมีเหตุมีปัจจัยให้ต้องกลับมา หรือมีโอกาสได้กลับมาคุยกันเจรจากัน แต่ยังไงก็ตามแต่คุณตุลอาจจะ ต้องอยู่ในพลังงานที่ คนนี้ก็รักอีกคนนึงก็ดูจะต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูทรงประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ว่าจะขอขยายพลังงานให้ชาวตุลต่อก็แล้วกัน ยังเหมือนกับว่าเช่น กับครอบครัวก็ยังต้องติดต่อ แต่กับคนนี้ก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ เพราะว่าถูกใจ เพราะว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับชาวตุล แต่ตัวคุณตุลเองก็อาจจะมีใครบางคนที่ยังต้องรับผิดชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ครอบครัวที่อาจจะมีการ เขาเรียกว่ามีการตกลงอะไรกันบางอย่าง แล้วอาจจะเหลือแค่ความเป็นพ่อแม่ แต่ว่าความเป็นสามีภรรยาอาจจะ จบ หรืออาจจะยังแบบ กำลังอยู่ในช่วงเจรจาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงานจะทรงอย่างเงี้ยนะคะ Keep an open mind นี่ไงมันมีมากกว่าสองคนในความสัมพันธ์ เขาอาจจะมาพูดให้คุณตุลเนี่ย เข้าใจเขาว่าทำไมมันถึงจะต้อง อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ ต่อไป แต่เขาก็จริงใจกับคุณ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ หรือคุณตุลนั่นแหละ ที่จะต้องเป็นคนทำหน้าที่นี้ซะเองนะคะ Passion ซึ่งคนนี้คุณตุลเนี่ยอาจจะเคยรู้สึกดีกับเขาในอดีตนะคะ แล้วก็เคยที่จะ อาจจะเคยรักกันด้วยซ้ำ แต่ว่ามันเป็นความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ หรือมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ใน relation นะคะ Unrequited love แสดงว่าคนคนนี้ คืออาจจะไม่คิดว่าเขาจะกลับมาหรือไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีกด้วยซ้ำนะคะ ในทางกลับกันก็ คุณตุลก็อาจจะไม่คิดว่า มันมีจุดใดจุดหนึ่งที่อยากจะกลับไปคุยกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเหมือนมันมีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของจิตวิญญาณนะสำหรับคู่นี้นะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่นะคะ ก็ทรงพลังงานเนี่ยโอกาสจะเป็นคนเก่าๆมีสูงมากและเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีการกลับมาของใครบางคนแบบ ไม่ได้คาดคิด กลับมาอย่างไม่คาดคิดนะคะ เอาล่ะ ทีนี้แม่มด ถ้าอยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงกับชาวตุลนะ การกลับมาของเขามีเจตนาอะไร ชาวส่อง อยากรู้ว่าชาวตุลมีด้านมืดคิดยังไงกับคุณ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชื่อเล่นนะคะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนมาหรือ inbox มา ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นจองคิวมานะคะ หรือโทรในไลฟ์นะ ปรึกษาฟรีในไลฟ์นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรงก็ได้นะคะ มี เลือกได้ทั้งสองแบบนะจ๊ะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ แปดหมื่นหกพัน Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณ เก้าพัน กว่าคนที่ติดตามในเพจนะคะ ขอบคุณรีวิวหลายร้อยรีวิวเลย ที่แม่มดได้จาก ไพ่สำหรับนี้ไพ่ครูบาอาจารย์แม่มดนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็รีวิวดีๆใน อี พี ต้นกุมภาที่ผ่านมาด้วย ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะ เอาล่ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวตุลที่มี relation มีคนคุยดูอยู่ แต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว มีใครบางคน กลับมาจริงๆนะคะ หรือถ้ายังไม่กลับมา ก็มีโอกาสที่เขากำลังคิดจะกลับมานะคะ ซึ่งแม่มดมองว่า ครูบาอาจารย์บอกว่าเขากลับมาเพราะความคิดถึงคุณ แต่ ในทางกลับกันในความชัดเจนอาจจะยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะจ๊ะ เอาล่ะ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคบททดสอบความรักความสัมพันธ์คราวนี้ไปให้ได้ก็แล้วกันนะชาวตุลจ้ะ อืม แต่ยังไงพลังงานตัวแทนของคุณเป็น strength แม่มดก็ว่า ผ่านได้แน่นอนนะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลที่โสดนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลที่โสดผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลานะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวตุลที่โสดนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลเรามาเช็คพลังงานของคุณในช่วงลูปครึ่งหลังของกุมภา หกสี่ ในเดือนแห่งความรักจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับชาวตุลที่โสด ใบแรกตัวแทนของคุณคือ ไอ้ยะสองถ้วย มีการกลับมาของใครบางคน มีการกลับมาของใครบางคนจริงๆ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่า ซึ่งทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่มดได้รีวิวดีนะคะ เวลาที่มีคนมาปรึกษาแม่มดแม่มดจะไม่ได้ถามอะไรนอกจากชื่อแล้วก็ชื่อเล่นแล้วก็อายุนะคะ แต่อย่าลืมว่าเขาเป็นสามถ้วยนะ เขาก็ยังไม่เคยชัดเจนกับคุณ และการกลับมานี้ก็ยังคงเป็นสามถ้วยอยู่ ซึ่งคุณมีเหมือนกันหนึ่งคู่นะคะ มาแล้วสามถ้วย พลังงานของสามถ้วยจะเข้านะจ๊ะ หกดาบ คุณเคยหันหลังให้คนคนนี้มาแล้วอะ น่าจะเป็นเรื่องจริง หกดาบ สิบถ้วย คนที่มีครอบครัวแล้ว อืม ก็แม่มดก็พูดไปแล้วเนอะสำหรับคนที่มีคนคุยก็จะทรงพลังงานก็จะล้อกับคนโสดนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วทำให้คุณตุลแบบหันหลังให้เขามา แต่ในทางกลับกัน ก็มีการกลับมาของคนมีคนที่มีทรงพลังงานแบบนี้นะคะ เก้าไม้เท้า คนที่คุณเคยบล็อกเคยหันหลัง นะ เขาก็อาจจะมีการมีวิธีการติดต่อกลับมาของเขาอะนะคะ Nine of Pentacles หรือคุณตุลที่โสดบางคนอาจจะโสดจากการบล็อก หลังจากที่กลับมาแล้วอาจจะบล็อก เพราะว่า ก็คุณตุลก็รู้อยู่ว่าเขา ไม่ สามารถที่จะชัดเจนได้ แล้วคุณตุลไม่ต้องการที่จะอยู่ในอะไรที่มันไม่ชัดเจน เพราะชาวตุลก็คือชาวตุลนะคะ แล้วก็ ชาวตุลที่โสดพลังงานดีมากรวย เก้าเหรียญ โสดหล่อสวยรวยนะจ๊ะ เขาเป็นพลังงานที่สมควรว่าโสดก็ไม่น่าเกลียด แต่ถ้า มีความรักที่ไม่ดีไม่มีดีกว่านะคะ เป็นพลังงานแบบนี้ ขยายพลังงานให้ชาวตุลที่โสดต่อ สี่ไม้เท้า คุณได้สี่ไม้เท้า มีการกลับมาของใครบางคน ที่เป็นคนในอดีต สี่ไม้เท้าเหมือนกันอีกหนึ่งคู่ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ เอาล่ะไปต่อ Two of Cups ไอ้ยะ Confirm Two of Cups อีกหนึ่งคู่ คุณมีพลังงานเหมือนกันเยอะมากเลยนะ ชาวตุลเตรียมรับมือล่ะ Princess of Staff คุณตุลเตรียมรับมือ และคุณตุลพร้อมที่จะรับมือกับคนคนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็แม่มดก็มองว่าก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ ในทรงพลังงานของลูปครึ่งหลังของกุมภานี้ ขยายพลังงานให้ชาวตุลต่อ Forgive and Learning อืมทรงพลังงานก็ดูจะ โอเคนะ สำหรับตัวคุณตุลเองนะคะ Pay attention to your red flags ก็คือให้ระวัง อย่างที่บอกว่ากลับมาคราวนี้ก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ Give your relationship a chance แต่เขาอาจจะมีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงชัดเจนไม่ได้เพราะอะไรนะคะ ในทางกลับกันคุณตุลบางคนอาจจะฟังเหตุผลของแล้วก็อาจจะพอรับฟังได้ แล้วก็ทำให้คุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้ไปต่อในบางคู่ และบางคู่ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ไปต่อ และในบางคู่ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกเลย แต่เป็นลักษณะของโสดแต่มีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานรวมๆของชาวตุลที่โสด ถ้าอยากรู้ว่าเขากลับมาด้วยเจตนาอะไรด้านมืดเขาคิดยังไง ชาวส่องอยากรู้ว่าชาวตุลนะกลับมาด้วยเจตนาอะไรด้านมืดเขาคิดยังไงนะคะ ส่งรูปชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้น แอดไลน์ ไอ ดี มานะจ๊ะ หรือติดต่อผ่าน inbox ในเพจ หรือโทรหาแม่มดในไลฟ์สดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองทุ่มตรงก็ได้นะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร สำรับนี่แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มนะ หลายร้อยรีวิวเลย ครูบาอาจารย์บอกว่ามันจะเป็นพลังงานที่ มีสองคนแต่มันมีเหตุผลในการที่เขาจะมีสองคน คือแม่มดเชื่อว่ามันต้องมีอะไรที่มันยกเว้นกันได้ ในทางกลับกันก็แล้วแต่ชาวตุลละกันบางคู่อาจจะให้โอกาสบางคู่อาจจะไม่ให้โอกาสอย่างที่แม่มดบอกนะคะ ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยก็แล้วกัน แต่ขอให้ทุกอย่างถูกต้อง แล้วมันจะเป็นสิ่งที่มีความสุขอันแท้จริงนะคะ ชาวตุลจ๋า ยังไงเราเจอกันนะคะ วัน จันทร์ที่ ยี่สิบสอง ก็แล้วกัน ขอบคุณ แปดหมื่นหกพัน Subscribe ขอบคุณ เก้าพัน คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณทุกรีวิวน่ารักน่ารักและทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเช่นเดียวกันนะจ๊ะ บ๊ายบายชาวตุลเจอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง จ้า See you.